สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราเป็นเกมหรือเกมอาร์เนี่ยฮู้ซึ่งวันนี้เราจะมาดีคนดังกันอีกเช่นเคยนะผมฮู้ซึ่งคนดังที่ผมเลือกมาในวันนี้คือพี่ไอซ์นะฮะพี่ไอซ์ ดับเบิลยู เค ซี Vlogger Channel นะฮะนี่นี่คือหน้าของพี่ไอซ์ที่ผมเลือกมา <laughs> ดูหน้าพี่ไอซ์ดิ โอเคว้า ทุกคนก็น่าจะรู้จักคนนี้เป็นอย่างดีแล้วเนาะ ยูทูบเบอร์เล่น Roblox ชื่อเลือกหน้าก่อนหน้าประมาณไหนประมาณนี้โอเคเริ่มเล่นกัน Let's go เหมือนเดิมทุกคนนะค้นหาถูกไว้ครบยี่สิบอัน ชุบ อยากให้พี่ไอซ์เห็นคลิปนี้จังเลย มีใครแบบอยากส่งคลิปนี้ไปให้พี่ไอซ์บ้างไหม จะได้ Robux แกแต่ต้องเข้ากลุ่มก่อนนะ เออ ชุบ เปิดประตูเอ้ยไม่ใช่เปิดลิ้นชัก พี่ไอซ์อย่าเพิ่งมาที่พี่ไอซ์ โอเค ชุบ สองอัน โอเคชึบ เปิดไปแบบรวดเร็ว นะฮะก่อนที่พี่ไอซ์กำลังจะมาชึบ ชึบ โอเค สี่อันแล้ว พี่ไอซ์ยังไม่มา ชึบ พี่ไอซ์อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ชึบ ชึบมาแล้วพี่ไอซ์มาแล้ว ชึบโอเค เจอแล้ว พี่ไอซ์อยู่ชั้นล่างสวย ขอบคุณนะครับพี่ไอซ์ ไปละ ไม่มี ไปกันต่อครับ ไม่มีแฮะ ไปกันต่อครับตอนนี้ เจ็ดอันแล้วทุกคนชึบชึบ โอเค ได้อ่านมาแล้ว วันนี้เราจะเล่นแบบรวดเร็ว ตอนนี้ได้มาเจ็ดอัน ชึบ ชึบชึบ ไม่ฟังเพลง โอเค ชึบ นี่เป็นไงล่ะ เล่นแบบรวดเร็วชึบโอเค ไปกันต่อครับตอนนี้โอเคนะไม่น่าพี่ไอซ์มา หนีก่อน ชึบ ตอนนี้ผมได้มาสิบสองถุงนะพี่ไอซ์ก็มาแล้ว พี่ไอซ์จะมาทำไมเนี่ยตอนนี้ ไม่มาไม่มาวันหลังเลยไหมไปข้างล่างโกด ตอนนี้พี่ไอซ์อยู่ชั้นบนอ๋ออยู่แถวนี้เดี๋ยวพี่ไอซ์ก็ลงไปแหละ พี่ไอไปได้แล้ว ไปแล้วมั้งโอเค ชึบ ตอนนี้ครับเราก็ไปกันต่อเลย มาแล้วนะฮะ ชึบ สิบสามอัน เก็บไอด้วย ชึบ สิบสี่อันแล้ว ชึบ ชึบ แล้วก็มาเก็บถุงกันต่อ ชึบ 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 สิบเจ็ด อีกแค่สามอันก็จะออกได้แล้ว ไปกันต่อ ไม่มีอาย โอเค โห ไม่มีเลยอะ ต้องลงไปชั้นล่างอย่างเดียว ไปฮะ ลงไปชั้นล่างกันดีกว่า ชั้นล่างสุด ชึบ ล่างสุด โอเค เออ ขึ้นมาชั้นกลาง พี่ไออยู่ไหน พี่ไออยู่ชั้นกลาง หลบแป๊บ ไปชั้นบนแล้ว แกไปชั้นบน เราจะไปชั้นล่างครับ ไปกัน โอเค มาตรงนี้ มีไหมเอ่ย เจอแล้ว พี่ไอได้เก็บก่อน เจอถูกถูกทุกแล้ว เก็บเลย โอเค ครบแล้ว ชึบ เรียบร้อย ครบแล้วนะฮะ พี่ไอไปไหน อยู่ชั้นกลาง ระหว่างนี้เราก็ตะเวนเก็บอายไปเรื่อย เพื่อจะได้เอาไว้ใช้นะฮะ มาตรงนี้ เปิดประตู โอเค พี่ไออยู่ไหน ไปชั้นบนแล้ว สวย พี่ไอเสร็จแล้วเนี่ย ชึบ โอ้ พี่ไออยู่ชั้นบน น่าจะหายห่วงแล้ว ไปกันดีกว่าทุกคน หนีจากพี่ไอสำเร็จแล้ว ไป ชู เย้ ผ่านแล้วทุกคน วู้ ว้าว โอเคทุกคนก็สักคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย